ฮิปโปโปเตมัส ยักษ์ใหญ่ที่ดูเชื่องช้า แต่ซ่อนไว้ด้วยอำนาจที่ไร้ผู้ต่อต้าน ภายใต้ขากรรไกรมหาศาล คือเขี้ยวแก้วที่ยาวถึงครึ่งเมตร สามารถบดขยี้ได้ทุกสรรพสิ่ง ด้วยน้ำหนักตัวที่มากกว่ารถ SUV ขนาดใหญ่ มันคือรถถังหุ้มเกราะที่มีชีวิต อย่าประมาทความเร็วของมัน เพราะบนบก ยักษ์ใหญ่ตัวนี้สามารถพุ่งทะยานได้เร็วกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการ ยามค่ำคืน คือช่วงเวลาที่เจ้าแห่งสายน้ำจะก้าวขึ้นมาครองทุ่งหญ้าเพื่อเติมพลัง ย้อนกลับไปหลายล้านปี บรรพบุรุษของพวกมันเคยครองโลก เคียงคู่กับเหล่าสัตว์เลี้ยงโลกด้วยนมในตำนาน น่าประหลาดใจที่ญาติใกล้ชิดที่สุดของมันในปัจจุบัน คือเหล่าวาฬที่ท่องอยู่ในมหาสมุทรลึก ในอีกฟากหนึ่งของป่าลึก ยังมีฮิปโปแคระผู้รักสันโดษ อาศัยอยู่อย่างเงียบเชียบ ท่ามกลางแมกไม้นับพันๆ ความอ่อนโยนที่แฝงอยู่ในรอยยิ้ม คือสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เปราะบาง ในโลกปัจจุบัน ชื่อของหมูเด้งได้กลายเป็นทูตสันถวไมตรี ที่ทำให้คนทั้งโลกหันกลับมามองพวกมันอีกครั้ง ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปเพียงใด ฮิปโปโปเตมัสจะยังคงเป็นหัวใจสำคัญของระบบนิเวศ และเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจแห่งป่าแอฟริกาตลอดกาล